วันนี้ครับเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงซื้อเจ้าตัว ORA Good Cat 400 Pro คันนี้ครับในปี 2023 ไปชมกันเลยครับ ก็มาถึงเหตุผลก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนเนาะถ้าใคร ดูคลิปนะครับทางช่อง The Peak แรกๆเนาะก็จะเห็นว่าผมจะขับเจ้าตัวมิลาสีน้ำเงินนะครับที่น่าจะได้เห็นในคลิป Red Power ที่ไม่ค่อยมีคนดูนะครับว่าผมจะขับคันนั้น แล้วก็คันนั้นในความที่ตัวรถมัน 10 ปีนะครับแต่จริงๆผมอะใช้รถน่าจะประมาณ 5 ปีเนาะหลังจากที่ถ้านับตั้งแต่ปี 1 เพราะผมใช้คันเก่านะครับตั้งแต่ปี 1 แล้วก็ขับมานะครับประมาณ 150,000 กิโลแล้วมันก็เริ่มมีความแบบจุกจิกนะครับของรถที่มันมีความ 10 ปีต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ซึ่งผมก็รู้สึกนะครับว่าเฮ้ยมันน่าจะถึงเวลาที่ผมจะต้องเปลี่ยนนะครับรถสักทีก็เลยลองดูรถใหม่นะครับที่ผมสามารถ support นะครับเจ้าตัวเงินในส่วนนี้ได้เนาะก็เลยมีหลายๆเหตุผลนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเฮ้ยสุดท้ายนะครับทำไมมันเป็นเจ้าตัวรถ Good Cat 400 Pro เจ้าตัวสีฟ้าคันนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปชมกัน สิ่งแรกที่ผมทำนะครับก็คือลองกำหนดงบตัวเองก่อนนะครับโดยไม่ได้กำหนดจากราคารถนะครับอย่างแรกผมกำหนดจากราคาผ่อนที่ผมสามารถผ่อนไหว ซึ่งราคาที่ผมผ่อนไหวนะครับก็อยู่ที่ประมาณเดือนละหมื่นนิดๆแล้วก็พอบวกลบคูณหารแล้วนะครับมันจะได้ราคารถประมาณ 800,000 นิดๆในตัวเลือก 800,000 กว่าบาทนะครับมันก็มีทางเลือกค่อนข้างจะหลากหลายนะครับซึ่งหลังจากที่ผมได้กำหนดงบแล้วใช่ไหมครับผมก็กำหนด requirement ของตัวเองว่าเฮ้ยผมต้องการอะไรบ้างนะครับในรถคันนี้ อย่างแรกครับผมเป็นคนชอบรถในสไตล์ 5 ประตูหรือแฮชแบ็กนั่นเองนะครับอย่างที่2นะครับคือประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับต่อกิโลที่ค่อนข้างจะถูกเนาะผมก็เลยมี choice นะครับอยู่ประมาณ4 choice นั่นเอง4 choice เนาะ choice แรกครับก็คือเจ้าตัว City Hybrid นะครับก็เป็นตัว hatchback ตัวนั้นราคาอยู่ที่ประมาณ 840,000 850,000เนอะราคาก็จริงๆต้องบอกพอๆกับคันนี้ แต่ข้อเสียนะครับที่ผมรู้สึกก็คือตัว interior มันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าด้วยราคา 850,000 มันค่อนข้างจะ overprice นะครับเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีนู่นนี่นะครับที่คุณจะได้นั่นเอง choice ที่2นะครับที่ผมดูนะครับก็คือเจ้าตัว BYD Dolphin นะครับตัว Excellence นะครับซึ่งตอนแรกที่มันเปิดตัวออกมาคือเป็นตัว Standard Range นะครับในราคา 799,000 ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างจะแพงนะครับเมื่อเทียบกับสเปคของตัวรถ เพราะว่าส่วนตัวนะครับผมเคยขับนะครับเจ้าตัว X10 แล้วนะครับก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีความแบบคุ้มค่าขนาดนั้นนะครับกับราคาที่แบบ 790,000แต่ได้ตัว Standard แต่ในวันนี้ในวันที่เราถ่ายทำช่วงวันที่ 21 เนาะวันนี้คือวันที่ 21 เดือนมิถุนายน ก็มีข่าวนะครับว่าเจ้าตัว BYD Dolphin นะครับจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 600,000 ปลายๆเนาะก็คุณทำการตลาดของคุณเองนะครับคุณเปิดราคามานี้ทำให้ผมไม่สนใจก็เลยไปออกคันนี้เนาะโอเค ต่อไปนะครับ2อันสุดท้ายครับก็จะเป็น choice ที่แบบค่อนข้างจะสูสีกันในความคิดของผมนะ choice ที่ 3 ที่ผมดูที่แบบสนใจมากๆนะครับก็คือเจ้าตัว Nissan Kicks นั่นเอง คันนี้เป็นรถน้ำมันที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี e-power ข้อดีของมันครับคืออัตราเร่ง 1 ดีมาก 2 ประหยัดน้ำมันมากนะครับแล้วก็ให้ออปชันต่างๆนะครับค่อนข้างจะโอเคในราคาที่สมเหตุสมผลอยู่ประมาณหนึ่งครับ แต่ทำไมนะครับผมถึงไม่เอา Nissan Kicks e-power เนาะอย่างแรกครับศูนย์บริการที่ผม ไปลองคุยกับหลายศูนย์บริการแล้วนะครับ ผมเจอเซลล์ที่ไม่ค่อยมีความชำนาญนะครับในการให้ข้อมูลกับลูกค้าอยู่พอสมควรเลย รวมถึงนะครับคันของพ่อผมที่ใช้เจ้าตัวนิสสันนาวาร่าอยู่ ต้องบอกว่าเซลล์ก็ให้ข้อมูลที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์ที่ดีนะครับ รู้สึกนะครับว่าทางนิสสันนะครับก็ไม่ได้ให้แบบนู่นนี่ที่ดีนะครับด้าน service นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะแคร์นะครับอยู่ประมาณหนึ่งนั่นเองครับ แล้วก็ผมมีอีกเคสหนึ่งนะครับคือผมติดต่อไปลองนิสสันคิกนั่นแหละ โดยที่เซลล์นะครับพอเข้าไปแล้วเซลล์ก็ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจอะไรแล้วก็ให้ test แค่ในศูนย์ทำให้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะไม่ประทับใจนะครับกับแบรนด์นิสสันก็เลยไม่ได้เลือกนะครับเจ้าตัวนิสสันตัว choice สุดท้ายนะครับที่ผมดูนะครับก็คือเจ้าตัวคันนี้แหละครับคันนี้ข้อดีคือรถไฟฟ้านะครับคุณไม่ต้องดูแลหลายระบบเนาะ1 2 interior ดีมากผมชอบออปชันนะครับเยอะมากๆในราคาที่ผมสามารถจับต้องได้นั่นเองก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับใน choice ทั้ง 4 ผมจึงเลือกเจ้าตัว Good Cat คันนี้นั่นเองครับต่อไปนะครับผมจะมาบอกเหตุผลอื่นๆนะครับว่าเฮ้ยทำไมผมถึงเลือกนะครับแบบ finally แล้วเลือกคันนี้นะครับ1ครับคือความน่ารักนะครับของเจ้าตัวคันนี้ที่บอกว่าเฮ้ยทุกคนมองอะยังไงก็บอกว่าน่ารักนะครับสำหรับเจ้าตัวแมวคันนี้นะกันนะครับ2นะครับก็คือความประหยัดเชื้อเพลิงนะครับด้วยความที่คันนี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนเนาะทำให้ค่าเชื้อเพลิงนะครับที่ผมขับนะครับมันถูกกว่าน้ำมันค่อนข้างจะเยอะ แม้ว่าที่บ้านของผมนะครับจะไม่ได้ใช้มิเตอร์แบบ TOU ก็ให้ความประหยัดนะครับที่ค่อนข้างจะถูกกว่าน้ำมันอยู่พอสมควรนั่นเองครับ 3 ภายในนะครับที่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะให้ผิวสัมผัสนะครับได้ดีมากๆ ผมไปลองอย่าง Toyota Cross นะครับ CHR นะครับต่างๆในเลเวลแบบประมาณ 1 ล้านบาท ผมบอกเลยเลยนะครับว่าคันนี้สู้ได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็ผมคิดว่าดีกว่าหลาย ๆ แบรนด์ด้วยนั่นเอง แล้วก็ผิวสัมผัสพวกหนังอะไรพวกนี้ค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่คุณจ่ายไปมากๆครับคือโอเคแหละด้วยความที่เป็นรถจีนเนอะมันก็ต้องหาอะไรที่มันมีความโดดเด่นนะครับมากกว่ารถญี่ปุ่นครับ อันที่4นะครับก็คือฟีเจอร์ของมันที่ต้องบอกว่ามีเยอะมากๆเนาะอย่างที่แจ้งไปครับระบบความปลอดภัยครับเยอะมากๆนะครับทั้งเจ้าตัว Adaptive Cruise Control นะครับการเตือนรถคันหน้าที่มันอยู่ใกล้นะครับการทำให้มันรถอยู่ในเลนต่างๆนะครับมีกล้องรอบคันมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับคือความปลอดภัยต่างๆนะครับรวมถึงออปชันต่างๆก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะให้มาเกินราคานะครับเมื่อเทียบกับรถญี่ปุ่นนั่นเอง ส่วนข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับก็คือราคาที่เราสามารถซื้อได้ในวันนี้ครับซึ่งราคาที่ซื้อได้ในวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 828,500 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นไว้ให้นะว่าราคาเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆต้อง be fair ครับว่าราคาคันนี้จริงๆอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆเนาะแต่ได้ส่วนลดนะครับจากรัฐบาลเนาะอ่ะ1ค่าภาษีสรรพสามิตที่ถูกลงกว่าปกตินะครับจาก 8% เหลือ 2% แล้วก็มีนะครับด้านการที่รัฐบาลนะครับช่วย subsidize นะครับอีกประมาณ 160,000 บาทเนาะทำให้ราคาจาก 1 ล้านกว่าบาทนะครับลดไป 200,000 เหลือ 800,000 กว่าบาท มันทำให้ตัวเนี้ยลดราคามัน value แล้วก็คุ้มค่ามากๆ ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกนะครับว่ารถไฟฟ้าในปัจจุบันแทบทุกรุ่นที่มีการ subsidize จากรัฐบาลครับก็ได้ราคาที่ค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็น่าซื้อมากๆเลย ซึ่งหลังจากที่บ้านผมนะครับได้ใช้คันนี้มาประมาณ3 ปีนะครับก็ขับไปประมาณ 2,300 2,400 โลนะครับก็เฉลี่ยวันละ100กิโลเนาะก็ให้ความคุ้มค่านะครับด้านเชื้อเพลิงมากๆต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถคันเดียวณตอนนี้ที่มีการขับรถออกไปทุกวันนะครับเพราะว่ามันมีความคุ้มนะครับด้านค่าใช้จ่ายเนาะในค่าเชื้อเพลิงเนาะแล้วก็ให้ความแรงนะครับความน่ารักแล้วก็ความสะดวกที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูอุปกรณ์เสริมที่ผมติดกันบ้างเนอะว่าผมติดอุปกรณ์เสริมอะไรไปบ้างนะครับอย่างแรกคือเจ้าตัวฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้ผมติดฝาท้ายไฟฟ้านะครับจากศูนย์มาซึ่งราคาที่ผมติดตั้งอยู่ที่ประมาณ 17,000 ปลายๆ 18,000 บาทนะครับสิ่งที่คุณจะได้คือฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็เจ้าตัว kick sensor เนาะแบบนี้ฟึบนี่นะครับตัว kick sensor ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเลยจริงๆต้องบอกว่าข้างนอกนะครับอู่ข้างนอกเนาะก็สามารถติดตั้งได้ในราคาที่ประมาณ 15,000 16,000 แต่พอคุณติดที่ศูนย์นะครับราคานี้มันก็จะได้ประกันเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 5 ปีก็สำหรับผมแล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มกับการที่จะเพิ่มเงินนั่นเองนะครับก็ทั้งเปิดทั้งปิดแล้วก็ kick sensor ได้หมดเลย นี่ อย่างที่ 2 ที่ผมติดมาให้ดูกันข้างๆรถนะครับก่อนที่จะไปดูข้างใน ตรงนี้นะครับผมติดตัวกันรอยนะครับเวลาเบานะครับซึ่งรถแม่ผม HRV มันค่อนข้างที่จะเป็นรอยเยอะมากๆเลยก็เลยคันนี้ติดเป็นอาการอยู่ที่ประมาณ700กว่าบาทอย่างที่ 3 ให้ดูนี่นะครับฟิล์มกันรอยตัวนี้ผมใช้ตัว 3M Ultra Clear นะครับก็ราคาพอติดตั้งนะครับตัวนี้60แล้วก็ทั้งคันอยู่ที่ 6,500 แล้วก็สรุปไป 2,500 เป็น 11,000 บาทส่วนตัวอาจจะไม่ค่อยแนะนำเจ้าตัวฟิล์ม 3M ตัวนี้เท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ overprice นะครับแล้วก็สามารถหาแบรนด์ที่อาจจะไม่ได้ดังเท่า 3M แต่คุณภาพเท่าพอกันนะครับได้ง่ายอยู่ประมาณหนึ่งเนาะก็ใครที่กำลังดู 3M อยู่ก็อาจจะลองเป็น choice ทางเลือกหลังๆแล้วกันนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในครับอันที่4นะครับที่ผมติดตั้งเพิ่มนะครับก็คือเจ้าตัวกล้องหน้ารถบวกกล้องหลังรถนะครับตัวนี้คือเจ้าตัว 70 ไมล์นะครับตัว 500S เนาะก็ให้คุณภาพแบบ QHD นะครับสามารถต่อ Wi-Fi ได้เดี๋ยวอันนี้เราจะมารีวิวกันทีหลังนะครับว่าเฮ้ยคุณภาพนะครับการใช้งานจริงๆนะครับมันเป็นยังไงบ้างกับเจ้าตัว 70 ไมล์ 500S ตัวนี้ครับทั้งหมดนะครับก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกเจ้าตัว Good Cat 400 Pro ตัวนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักเดือนนึงเนาะเดี๋ยวเราไปเที่ยวหัวหินกันนะครับแล้วก็เจ้าตัว Good Cat คันนี้นะครับ400 Pro ไปรีวิวกันนะครับว่าใช้งานจริงประมาณ 1 เดือนมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็สามารถรอติดตามกันได้ครับหรือใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเจ้าตัว Good Cat 400 Pro ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ครับมาพูดคุยนะครับกันที่คอมเมนต์ด้านใต้นี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ว่าทำไมผมถึงซื้อเจ้าตัว Good Cat 400 Pro ตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับช่อง First จาก The Peak กันด้วยเนาะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ